ฮ้อนบ่พ่อ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เคยเห็นบ่พี่น้อง จำได้บ่นี่ครับ อันนี้คือการเกี่ยวข้าวครับ แบบแต่เก่าเฮาครับ ใส่มือเกี่ยวเอาครับ ข้าวพันธุ์อิหยังก่อครับคุณพ่อ
พิกุล
ข้าวพิกุลบ่ครับ ข้าวดอพิกุลนะครับพี่น้อง โอ้ย หมากข้าวฮวงข้าวก็งามงาม เป็นหมากเป็นเม็ดดี เมื่อวานเมื่อก่อนบ่มีน้ำครับพี่น้อง ฝนตกมาสองมื้อเต็มไฮ่นาพ่อล้อครับ นี่ครับ ข้าวหม่องนี้คืองามแต่พอเขาได้สูบน้ำสูบหยังใส่บ่
สูบน้ำใส่
โอ้ ได้สูบน้ำใส่เอานะครับ เพราะมันแล้งนะครับพ่อเนาะ
ตะกี้มันก็แล้ง บ่มีหยังแล้ว ข้าวบ่เกิดขึ้น
ครับ สำพ่อหมากงาม ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อครับพ่อ
ใส่สองเทื่อ
สองเทื่อ อันนี้ข้าว 3 เดือน ข้าวดอพิกุลครับพี่น้อง ข้าวดอพิกุล ก็ยากอยู่ดอก สิเห็นผู้เกี่ยวจังซี่ ธรรมดาก็เอารถเกี่ยว แต่ว่าอันนี้มันแก่บ่พร้อมกัน มันบ่พอครับ ก็เลยยอมเกี่ยวครับ มาเด้อพี่น้อง มาตากแดดนำกัน <laughs> เย็นหลาย แดดหม่องนี้เย็นขนาดมันบ่พอ <laughs> ทางขานี่เย็นคักพุ้นล่ะ เบิ่งโลด เพียงหัวเข่าอีพ่อพุ้นครับ อันนี้มัด เอาตอเฟียงนั่นบ่พ่อมัด
อ๋อ ตอกไม้ไผ่
เอาตอกไม้ไผ่บ่ครับ โอ้ มัดไปนำพร้อมแล้วก็ค้างไว้พร้อม
ตัวนี้กำตาก
กำตากไว้ ครับ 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 บ่เด้ครับ ก็เฮ็ดแหน่เป็นบางหม่องบางบ่อน แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นข้าว กข 6 ครับ เพิ่นสิเกี่ยวเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนวางไปเลยครับ วางไปเลย ยามนั้นก็จั่งมัดเทื่อเดียว อันนี้มันฝนมา มันเข้าดอกครับ บ่ทันได้หมดฝนเด้เนาะพ่อนี่เนาะ ครับ ครับ เด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอย บรรยากาศแนวนี้แหละ โอ้ย คิดพ้อแต่น้อยๆ เด้อพ่อเอ้ย ซ้ำนี่เด้อครับช่วงซ้ำนี่แหละมันฮ้อนนะพอเนาะ ครับ เวลาซ้ำนี่แหละครับ ฮ้อนหลาย ได้นอนอยู่นี่เลยบ่แม่นี่แม่
นอนแต่พอ
โอ้นอนแต่พอบ่อันนี้มันปลูกได้จักปีแล้วครับม่วงหิมพานต์นี่ครับ แม่นบ่ นี่ไหมหลายปีแล้วบ่
บ่จ้ะ
โอ้
2 ปี
2 ปีนี่เนาะ เลาะทงเลาะท่าพี่น้องบ่มีแนวไปแนวมา เลาะในตลาดตะกี้ก็บ่เอื้อนดอก เลาะทงเลาะท่ามันได้บรรยากาศธรรมชาติเนาะพอเนาะ พูดแล้วครับ เบิ่งเม็ดเขาครับพี่น้องพูดแล้วครับ เต็มอยู่เลยนะพ่อนี่เนาะ ครับมันแก่แล้วมันเต็มแล้วครับพี่น้องเบิ่ง พูดแล้วครับ เดี๋ยวนี้รถสีก็คือสิหมดแล้วล่ะครับ คือสิบ่มีแล้วล่ะเพราะมันหมดยุคแล้วครับรถสีก็ได้มีสิมีหลงเหลือแต่รถเกี่ยว พอมัดแล้วตอมแล้วเฮาก็สิเอาทิ่มใส่รถเกี่ยวเลยนะพ่อเนาะ ต้องเอารถ
มีรถนวดกับรถเกี่ยวนั่นแหล้ว
คันบ่มีรถนวดก็ใส่รถเกี่ยวเลยครับใส่รถเกี่ยวก็บึ้มบึ้มบึ้มบัดเดียวเท่านั้นแหละครับพี่น้อง สำบาย บ่พื้นป่าบ่ต้องถามหามันบ่ น้ำไหลก็สร้าง บ่ต้องถามหาน้ำไหลก็สร้าง ปีนี้ครับ ถ้าน้ำห้วยน้ำไหลจนจนอยู่กับบ่มีป่าพ่อโตพี่น้องเอ้ยจะแม่นคักปีนี้ครับ เฮ็ดไปเสร็จแล้วข้าวเดียวได้เนาะพอสามเกี่ยวสามมื้อนี่เนาะ
เบิดมือแล้วมันได้ลุยน้ำ
ครับมันได้ลุยน้ำเฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาเฮ็ดของเฮาเด้ คันผมบ่กล้าถือกล้องผมสิลงไปเกี่ยวซอยอยู่พ่อ
ลองเบิ่งเนาะ
<laughs> หาเสียมันลืมเคยเกี่ยวอยู่เด้ผมก็ได้ เสียมันลืมครับ
เออผมเกี่ยวแล้ว
อนุรักษ์ไว้ได้พอเนาะแนวจั่งซี้ครับ โอ้ย งัวมีจักตัวก็พองัวไหม
นี่เท่านี้ล่ะสองตัว
โอ้สองตัวสามตัวนี่เนาะ
สอง
สองตัวบ่ครับ น้ำไห้น้ำ หน้านี่ครับปลูกทุกอย่างเลยครับพี่น้องพุ่นอันนี้ก็มันมันเกี่ยวเพิ่น พ่อครับ มันเกี่ยวเพิ่นพี่น้อง มันเกี่ยวแดงธรรมดานี่บ่พ่อนี่ โอ้ย เฮ็ดบ่เซามันก็แล้วนะพ่อเนาะ ครับ เฮ็ดหยังก็ซ่าง แค่นี้แต่ว่ามันเฮ็ดของเจ้าของ เกี่ยวรับจ้างนี่ผมอยากถอยคือกันเด้ <laughs> ฮ้อนหลาย <laughs> บ่มีผู้สิจ้าง บ่มีผู้ใดรับจ้างจ่อยละแม่ครับ เพราะว่าซุมื้อนี้ใช้แต่รถเกี่ยวไปเลยครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง เฮาก็ประหยัดไปนำครับ โอ้ย งัวก็งามหลายพี่น้องเอ้ย งัวส่ำนี้ล่ะมันเลี้ยงง่าย ขายง่าย เลี้ยงก็ง่ายพี่น้อง พู้นล่ะ ครับ โอ้ย ปลูกอันบักพริกอีหยังพ่อ พริกบ้านเฮานี่บ่ครับ
พริกบ้านเฮานี่
โอ้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหน่วยพุ้น ผมมาโพดมาเกินจ้ะ โพดแล้วครับ มาดกให้ได้ ปลูกได้จักปีแล้วพ่อนี่ ซุ่มต้น ฮะ
กินหลายปีเลย 2-3 ปี มาพี่
เนี่ย นี่บ่ โอ้ ผลครับ ผล
จะงัวนำบ่
พู้นล่ะครับ เบิ่ง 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 พู้นล่ะ เบิ่งดูครับพี่น้อง โอ้ย พู้นล่ะครับ โอ้ย โพดแล้วพี่น้อง 3 ปีแล้วที่พ่อนี่พ่อ
แม่น
โอ้ อันนี้มันของบ้านๆ บักพริกบ้านเฮานี่เนาะ
ยามแล้งก็หดเอาเอง น้ำซัมเมอร์
อันนี้น้ำใส่น้ำใดอะมันบ่
น้ำซัมเมอร์
โอ้ ซัมเมอร์
แม่น
โอ้ ที่ใส่ โอ้ สูบใส่เข้ากับอันนั้นบ่
อันนี้แหละสูบ
โอ้ นั่นครับ นั่นครับ งัวนี่เลี้ยงสองตัวนี่ที่พ่อนี่พ่อ
แม่น
โอ้ แล้วเนาะ
เพิ่งจะเลี้ยงปีนี้นะ
มันก็เลี้ยงปีนี้
แม่น
โอ้ย
มันก็ใช้ไม่จ้า
ลำบาก
คืนในตรงนี้
แม่นหยังคะนี่พ่อ
เอ๊ะ
เนี่ย <laughs> พ่อแล้วไปแล้ว <laughs> มาหน่อยตัวนี้
มาหน่อย
ครับ
เขาถ่ายเอา
บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะพ่อเนาะ มีสุแนว ผักอีตู่อีเตอก็มีพี่น้อง บ่ได้ซื้อหยังจักอันจักแนวหรอกครับ สิได้ซื้อแหน่แต่ปลาเท่าละปลาอึดครับพี่น้องปีนี้
เขาได้ยินอยู่
โอ้ย ซ่อนบักพริก ผักเรา มีผักหยังแหน่อยู่พุ้น บักบวบ บักเบิบก็มีเด้อครับ มีสุแนวเด้อครับ ซ่อนบักพริกพี่น้อง บัดนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คุณพ่อเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย อ่อนซ้อนงัวพี่น้อง เป็นตาเลี้ยงง่าย ใหญ่ไวเลยเด้อครับ ขายก็ขายง่ายนั่นบ่พ่อ